ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Guru Cuckoo อีกแล้วนะคะ มาว่ากันด้วยเรื่อง ดวงดาวที่ส่งผลต่อชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมโดยประมาณนะคะ ราศีกรกฎ ดาวประจำตัวดาววาสนาก็คือดาวพระจันทร์ แต่ว่าดาวพระจันทร์นี่หมุนเร็วนะคะ เดินทางเร็ว 2 วันก็เปลี่ยน 2 วันก็เปลี่ยนเงี้ยค่ะ ก็เลยให้ไปดูที่ดาวพฤหัสแทนนะคะ ให้ดาวพฤหัส ดูแทนเป็นดาวประจำตัว เป็นตัวดาวพฤหัสเป็นตัวแม่ของดาวพระจันทร์ค่ะ ให้ไปดูดาวนี้แทน ก็คือ วันที่ 17 กรกฎาคมเนี่ยค่ะ ดาวพฤหัสถอยหลังจากราศีมังกรมาที่ธนู ตกภพอริของดวงชะตาค่ะ และไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก่อนหน้าวันที่ 12 กรกฎาคม ดาวเสาร์ถอยมาก่อนค่ะ ถอยมาจากภพปัตตนิ ถอยมาที่ภพอริได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเสียด้วย เกษตราธิบดีแปลว่ายิ่งใหญ่มั่นคงค่ะ พรั่งพร้อม พรั่งพรูค่ะ ทำอะไรก็สำเร็จค่ะ สมปรารถนา ไม่ค่อยจะมีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นหรือขีดกั้นมาขัดมาขวางอะไรค่ะ ทางโล่งทางสะดวกไปซะทุกอย่างนะคะ แล้วก็มาดูที่ดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์ อยู่ที่การเงิน อยู่ที่การเงินของชาวกุมเดินมาพบ เดินมาที่ภพวาสนาค่ะ ครองตำแหน่งมหาจักรค่ะ หมายความว่า จะได้อะไรมาเนี่ยค่ะ ต้องขยันภาคเพียร บากบั่นค่ะ เหมือนสอบค่ะ คุณก็ต้องตั้งใจเรียน มีวินัย ทบทวน นะคะ ทบทวน อ่าน ไม่เข้าใจก็ถาม ถามอาจารย์ก็ถามเพื่อน อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่เข้าใจ มากมัน บากบั่นค่ะ ขออภัย บากบั่น ขยันสม่ำเสมอค่ะ คุณถึงจะสำเร็จนะคะ ขยันนิดนึงนะคะ ขยันทำงาน ภาคเพียรในการทำงาน อดทนอดกลั้นในการทำงาน ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยในการทำงาน มันจะทำให้งานของคุณทำให้เงินไหลมาเทมาเลยนะคะ หลังที่ 16 กรกฎาคมไปแล้วนะคะ จะดีมากเลยค่ะ ต่อมามาดูที่พันธุนะคะ มีดาวศุกร์ก็คือเลข 6 ดาวศุกร์ถอยมาจากภพวินาศนะคะ มาครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะค่ะ พอจะจำได้ใช่ไหมคะ ว่าปีนี้ทั้งปี ดาวใหญ่ๆค่ะ เดินถอยหลัง เดินเด้งหน้าเด้งหลังกันทั้งปี เดินผิดปกติทั้งปีนะคะ ไม่ต้องตกใจ ดาวศุกร์นิด อยู่ในภพพันธุค่ะ ถอยออกมาจากภพวินาศแล้วนะคะ ประคองตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะของชะตา จะเกิดโชคเกิดลาภใหญ่ มีลาภเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ทำอะไร จู่ๆก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนซื้อหวย ไม่ได้ตั้งใจซื้อ อยู่ๆก็ถูกรางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่ภพสุภะค่ะ มีดาวอังคารกับดาวเกตมากลุ่มร่วมกันนะคะ หมายถึงความสุขความสำเร็จ ดาวสองดาวนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เป็นดาวมหาเทพใหญ่นะคะ หัวหน้าลูกน้องบริวารเอ็นดูสนับสนุน ชนะคู่แข่งขันแบบสบายๆเลยค่ะ ถ้ามีคู่แข่งนะคะ ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์ เดินถอยหลังอาจทำอะไรผิดพลาดง่ายค่ะ ขอให้ดูดีๆ เพราะดาวถอยหลังนะคะ คุณอย่าใจลอยให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็จะมีดาวมฤตยูด้วยนะคะ ดาวมฤตยูครองแทนค่าด้วยเลข0ครองตำแหน่ง อยู่ในตำแหน่งการงานค่ะ ตั้งแต่ปี 59 แล้วนะคะ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองนะคะ ปลายปีนี้จะดีมากๆค่ะ รับทรัพย์ ดาวคู่โชคก็มี 65 มี 93 ค่ะ สุขภาพให้คุณระวังเรื่องกระดูกนะคะ ระวังกระดูกหักขาหักแขนหักนิ้วหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณระมัดระวังด้วยดี ตั้งใจทำงาน ไม่ประมาท คุณจะอุดมไปด้วยโชคนะคะ มีคนช่วยเหลือดี ค่ะ วันนี้ขอจบ ดาว ที่ส่งผลต่อชาวราศีกรกฎไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Guru Cuckoo ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ